สวัสดีครับ มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำกัน แกงขี้เหล็กมื้อนี้ แกงขี้เหล็ก อาหารเลิศรส โอ้ ใส่กระดูกอ่อนคือเก่า ของมัก โอ้ ฮ้อน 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 แกงขี้เหล็กยั่วๆ กินคนเดียวอีกแล้วมื้อนี้ กินคนเดียวอีกแล้ว มาเด้อ มากินแกงขี้เหล็กนำกันเด้อ โอ้โห ใส่กระดูกอ่อน โอ้ ฮ้อน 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 มา มา กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาเด้อ มาเด้อ มากินแกงขี้เหล็กนำกันเด้อ กินฮ้อนๆ ค่อยแซ่บ ทั้งฮ้อนทั้งจ่ม โอ้ ฮ้อนหลาย ฮ้อนหลาย ขมๆ หน่อยๆ ใส่ผักชี ฟังเสียงกระดูกขอด หย่ำพวดพวดพวดเนาะ บ้า เข้าท่า แซ่บหลาย แกงขี้เหล็กมาให้มันนัวๆ จักหน่อย แซ่บ มาเด้อพี่น้องเฮา อาหารพื้นบ้านเฮาเนาะ แกงขี้เหล็กซุมื้อนี้หากินบ่ยาก อยู่ข้างฮั้วข้างเฮา โอ้ย สุดยอด แม่บ้านไปวัด บ้านไปวัด พ่อบ้านหิวก่อน บ่ท่าแล้ว มา ฟังเสียงเลย เข้าท่าเลยปะ พวด พวด พวดใช่ปะ แซ่บคัก เมื่อคืนนี้ไปกินซอยจุ๊ หลังจากประชุมกรรมการที่ปรึกษาศาลหลักเมืองปู่โสม โอ้โห แซ่บคัก 4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็ได้กลับบ้าน กินเนาะ ท้องว่างๆ หิวๆ เนาะ คันแทนา จุ่มแจ่วเพี้ย แล้วก็ ซี้นเนื้อสดๆ เนาะ มีขมๆ หน่อยๆ โอ้ แซ่บเลย เข้ากันดีขนาด ปั้นกับข้าวโต่งๆ คุยคำบักใหญ่ <laughs> ชีวิตบ่มีหยังหลายครับ กินข้าวแซ่บนอนหลับก็คือจบเลย หาอยู่หากินเพิ่นว่า หาอยู่แล้วก็หากิน โอ้ ลูกโดด บ่เอา บ่เอา เผ็ด คำสุดท้าย จังๆ โอ้ ฮ้อน เอา แล้วพี่น้อง แซ่บหลาย แซ่บหลาย สวัสดีครับ